สวัสดีครับผม PrePlay นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารในตัว iPhone 13 นะครับที่นะครับในประเทศจีนนะครับเจอปัญหาเยอะมาก คือเป็นหน้าจอนะครับสีชมพูแบบนี้เลยนี่มันจะขึ้นนะครับเวลาเราใช้งานในการเล่น Facebook หรือว่าถ่ายรูปหรือว่าถ่ายทำงานนะครับผมหรือว่าเล่นแอปต่างๆครับอยู่ๆนะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้ครับสีชมพูประมาณนี้เลยครับผมประมาณนี้ขึ้นเสร็จนะครับมันก็จะรีสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็กลับมาใช้งานปกติ หลังจากนั้นครับก็ขึ้นเหมือนเดิมครับเป็นหน้าจอสีชมพูครับอาการนี้ครับคล้ายๆอาการที่ iPhone 12 นะครับผมที่มีปัญหาคือเป็นโลโก้ Apple นะครับผมตอนที่ว่าเราเปิดเครื่องหรือล้างเครื่องนั่นแหละเท่าที่ผมจำได้นะครับแต่ปัญหานี้นะครับก็คือเป็นกับ iPhone นะครับผม 13 ก็คือปัญหานี้ก็คือหน้าจอสีชมพูแบบนี้เลยนี่ ผมลองหาข้อมูลนะครับในประเทศไทยนะครับก็เจอปัญหานี้เยอะมากครับกับ iPhone 13 นะครับบางคนก็ส่งศูนย์บริการครับหรือว่า Apple Store หรือว่า iCare ครับเขาก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องหรือว่าล้างเครื่องนะครับหรือตั้งค่าจากโรงงานมาให้เรานะครับผมก็หายนะครับแต่บางคน ล้างเครื่องแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือปัญหานี้ครับแต่ทาง Apple นะครับออกมายืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้เป็นเพราะฮาร์ดแวร์นะครับเป็นเพราะตัวซอฟต์แวร์อาจจะรอนะครับทาง Apple นะครับอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ล่าสุดนะครับแค่ปัญหาตัวหน้าจอนะครับตัวสีชมพูนี้ผมเคยเจอนะครับในตัว iPhone 13 ธรรมดานะครับรุ่นที่ผมใช้เป็นตัวสำรองครับก็เจอแต่ iPhone 13 Pro Max ที่ผมใช้ยังไม่เจอนะครับก็ประมาณนี้เลยอาการเล่นอยู่ดีครับมันค้างครับผมมันค้างอยู่ก็หน้าจอสีชมพูขึ้นนะครับผมขึ้นเสร็จมันก็รีสตาร์ทเครื่องนั่นแหละที่ผมบอกเลยปัญหานี้เจอเยอะมากแล้ว Facebook ครับก็บางทีนะครับผมเป็นค้างๆครับแล้วก็เด้งออกนะครับอันนี้ปัญหาที่ผมเจอเลยครับหน้าจอสีชมพูนี่คือ บางคนอาจจะยังไม่เจอนะครับแต่ผมเจอกับตัว iPhone 13 ธรรมดาครับตัวที่ผมใช้ก็คือ 13 Pro Max ตัวนี้ยังไม่เจอนะแต่อาการมันจะคล้ายแบบนี้ครับมันจะขึ้นแบบขึ้นเหมือนไฟคิดๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดับไปแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องเองอัตโนมัติอันนี้นะครับผมปัญหาที่ผมเจอนั้นเพื่อนๆก็ลองเช็คดูครับว่าเล่นอยู่ดีๆเป็นสีชมพูเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับสำหรับวันนี้PrePlay ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ